สวัสดีครับ พบกับ Overdose อีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ วัสดุรองในการฟักไข่งูนะฮะ เพราะว่าใกล้ๆเนี้ยก็แม่งูของเพื่อนๆแต่ละคนก็น่าที่จะเริ่ม ออกไข่วางไข่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง เราจะ set up วัสดุรองยังไงกันดีนะฮะ วัสดุรองที่ทางผมใช้อยู่เป็นประจำนะปกติเราใช้ Hatchlite นะฮะ Hatchlite หน้าตาก็ ประมาณนี้ นะก็จะออกมาเป็น ขาวๆอย่างนี้นะฮะ คือ Hatchlite เนี่ยมันมันเป็นวัสดุ เก็บความชื้นให้ความชื้นที่ ทำง่ายที่สุดละในการที่เอามาใช้ในการฟักไข่งูแต่ว่าราคามันสูงนะฮะเดี๋ยวผมจะลองอันดับ วิธีแรกคือใช้ Hatchlite ก่อนแล้วกันว่าเราใช้ปริมาณขนาดไหนนะฮะอันดับแรกคือเตรียมกล่อง กล่องฟักไข่นะฮะสำหรับที่เราจะใส่ไข่งูในการฟัก ก็ไซส์ประมาณนี้ นะครับ ใส่ได้เจ็ดฟองแปดฟองได้เลยนะฮะ อันดับต่อไปเราก็ ใช้ตัว Hatchlite ที่เมื่อกี้ให้ดูไปตักใส่เลย ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ก็พอนะครับ สำหรับในการให้ความชื้นรักษาความชื้นของไข่งูในช่วงฟักที่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสองถึง หกสิบวันนะฮะแค่นี้เพียงพอแล้ว แล้วเวลาเรา เราใช้ Hatchlite เนี่ยเราสามารถที่จะวางไข่ลงไป บนพื้นผิวของ Hatchlite ได้เลยนะฮะก็วางลงไปได้เลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี แม่งูตัวไหนฟักไข่มาเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูนะฮะแต่ว่าคร่าวๆเตรียมประมาณนี้นะฮะความสูง ความหนาของ Hatchlite กับกล่อง นะครับ ประมาณนี้ไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดสูงได้ไหมได้นะฮะแต่พื้นที่คือกล่องผมไม่สูงนะฮะถ้าเกิดว่าใช้ Hatchlite สูงพื้นที่ของไข่มันก็จะไปชิดกับฝามากเกินนะฮะเพราะฉะนั้นระดับนี้เป็นระดับที่โอเคมากสุดแล้วก็ผมใช้ประมาณนี้มาตลอดนะครับทุกปีก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะนั้น Hatchlite เป็นวิธีที่ง่ายแต่ราคาสูงนะ อีก วัสดุหนึ่งก็จะเป็น vermiculite นะครับ vermiculite เนื้อเขาจะออก สีประมาณนี้ นะผมใช้เบอร์ สามนะฮะสามถึงห้า ผมว่ามันก็ไม่ไม่ฝอยจนเกินไปแล้วมันก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะ กำลังดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ กะปริมาณให้ดูว่าใช้ ประมาณไหนนะครับ ใส่ vermiculite ให้สูงกว่า hachalite นิดนึง นะครับประมาณนี้ได้แล้ว นะครับเสร็จปั๊บ มันต้องมีขั้นตอนถ้าเกิดเราใช้ vermiculite นะฮะ ต้องมีขั้นตอนในการที่ใส่น้ำลงไปด้วยนะฮะเพราะว่า เพื่อให้เขาเก็บความชื้นใส่น้ำขนาดไหนเอ่อ จริงๆแล้วมันไม่ต้องใส่เยอะมากครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะฮะ ลองกะกะดูนะฮะใส่เข้าไปแล้วก็ เอาคลุกให้เข้าๆกันนะฮะแล้วเราก็จะเทสว่า ความหนืดของวัสดุรองของ vermiculite เนี่ยมันใช้ได้หรือยัง นะครับ โดยการที่ เราจะ ขยำเอาขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเขาเป็นก้อนยังไม่แตกตัว เป็นก้อนก็ถือว่าใช้ได้อย่างนี้เราก็เติมน้ำลงไปอีกนิดสักหน่อย นะครับ ผมเพิ่งมาใช้ vermiculite เมื่อปีที่แล้วนะฮะแล้วก็กะว่าปีนี้จะลองใช้ให้มากขึ้นเพราะว่าดูแล้วมันก็ มีอะไรให้ทำมากกว่า hachalite ที่แกะถุงมาแล้วก็วางขายได้เลย ก็สนุกดีฮะ ประมาณประมาณเนี้ยใช้ได้เลยฮะ ให้มันออกเป็นก้อนๆอย่างนี้ไม่ใช่บีบแล้วน้ำไหลนะฮะไม่ต้องขนาดนั้นให้แค่พอ ตึงมือเป็นก้อนนะฮะเพราะจริงๆแล้วมันไม่เป็นที่จะต้องแฉะนะฮะ ประมาณนี้นะครับก็เกลี่ยให้เรียบร้อยเสร็จปั๊บ เราก็หาวัสดุ รอง นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมผมจะไม่ไม่เอาไปเอ่อ เอาไข่ลงไปวาง ด้านหน้าเลยนะฮะอาจจะเป็น หาพลาสติกหาอะไรรองก็ได้ฮะ ก่อนนะครับแล้วก็เอาไข่วาง ตามนี้ถ้าเกิดว่า ใช้กล่องใหญ่หน่อยก็ จะได้ไข่วางได้จำนวนเยอะขึ้นนะฮะอันนี้ลองเทสดูอันนี้เอ่อ เป็นของสลิทลีนนะฮะเอามาให้ลองใช้ดูก็สวยเก๋ดี นะแต่เผอิญว่ามันเข้ากล่องเล็กผมไม่ได้ต้องเข้ากล่องไซส์ใหญ่จะพอดีเลย นะก็ผสมอย่างที่เมื่อกี้ แนะนำไป แล้วก็ใช้ตัวนี้ลองก็สวยไปอีกแบบ และนี้ก็วางไข่ได้สะดวกสบายดีฮะมันล็อกไข่ได้ อันนี้เราก็ต้องหาวิธีวางแต่ว่าอย่าให้เขากลิ้งนะฮะลองหาวิธีกันดู นะครับ ส่วนในเรื่องปัจจัยในการ เข้าฟักงูนะฮะมีอะไรบ้างหนึ่งความชื้นนะฮะความชื้น ขอให้อย่าต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทะลุไปจนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีปัญหานะฮะในเรื่องของความชื้นฮะตัวแฮชไลท์ตัวนี้เขาทำความชื้นอยู่แล้วนะฮะถ้าวัดไปในช่วงฟักจริงเนี่ยเขาทะลุเก้าสิบเก้าอยู่แล้ว ส่วนตัวเนี้ย เขาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปด เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ซึ่งมันก็พอที่จะฟักไข่ได้แล้วนะฮะเพื่อนๆลองเลือกใช้ดูว่าชอบแบบไหน นะครับผมส่วนอุณหภูมิจริงๆแล้วเนี่ยอุณหภูมิห้องในในประเทศไทยเนี่ยมันสามารถที่จะฟักไข่งูได้นะฮะแต่เนื่องจากอุณหภูมิห้องของเรามันสวิง นะอากาศมันสวิงบางทีมีฝนตกมีอะไรต่ออะไร ไข่งูจะไม่โอเคกับ อุณหภูมิที่ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะเพราะฉะนั้นเราหาอุปกรณ์ที่รักษาอุณหภูมิให้อุณหภูมิคงที่มากที่สุดไม่ว่าจะ ยี่สิบเก้า องศา สามสิบ องศาจริงๆฟักไข่งูได้นะฮะแต่ขอให้นิ่งๆคงที่แต่อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการฟักไข่งูอยู่ที่ประมาณสามสิบสององศานะฮะถึง สามสิบสองจุดห้า องศา เขาจะ ฟักไข่ออกมาเป็น ตัว ในช่วงประมาณห้าสิบสองถึงห้าสิบห้าวันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิต่ำเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยเขาใช้เวลาในการที่จะ ฟักออกมาเนี่ยนานหน่อยบางทีหลุดหกสิบวันด้วยนะครับส่วนของผมผมจะใช้ ห้องควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดห้า องศาเพราะนั้นไข่งูที่บ้านผมนี่จะออกอยู่ในช่วงประมาณห้าสิบสองวัน ถึงห้าสิบสามประมาณนี้ครับผม วันนี้เราจะพามาอัปเดตแม่งูที่ ท้องเพิ่มเติมบางตัวนะฮะบางส่วนให้เพื่อนๆดูงูบอลเนี่ยมันเป็นงูที่ค่อนข้างที่จะติสหน่อยในเรื่องการกินนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าตัวเมียเขากินไม่ดีไม่ใช่ว่าในอนาคตเขาไม่สามารถที่จะให้ไข่ได้ไม่ใช่นะฮะแต่ว่า เปรียบเทียบกับตัวที่กินดีตัวกินดีเนี่ยเขาอาจจะให้ไข่ในช่วงอายุประมาณสอง สองปีครึ่งนะฮะสามปีเขาให้ไข่ได้ละแต่ตัวที่กินไม่ดีเนี่ยน้ำหนักไม่ถึงความสมบูรณ์ร่างกายเขาจะไปได้ช้ากว่าแม่งูตัวอื่นที่กินปกติหรือกินดีมากๆนะครับ อย่างตัวเนี้ยของผมเนี่ยเอ่อเป็นปีหนึ่งแปดนะฮะจริงๆแล้วปีหนึ่งแปดแม่งูเนี่ยของผมเริ่มให้ไข่ตั้งแต่ปีที่แล้ว หรือไม่ก็สองปีก่อนแล้วนะฮะประมาณปีที่แล้วเนี่ยให้ไข่ได้แน่นอนแต่ว่าเราเพิ่งมาทำเขาท้องได้ปีนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น เป็น โอ ดี ตัวนี้ผมจะ โปรเจกต์ทำ Super OD นะฮะตัวนี้เป็น OD Calico Super Enchi นะฮะ จริงๆแล้วเขาสวยมากนะฮะแต่ว่าเขาตัวไม่ใหญ่เพราะว่าเขากินน้อย เขาเอ่อตัวอื่นเขากินอาทิตย์ละครั้งตัวนี้นี่บางที สามอาทิตย์กินสักครั้งหนึ่ง กว่าจะทำน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมนี่ยากเย็นมากแต่ว่าในในช่วงที่อายุเขาถึง ร่างกายข้างในเขาเติบโตเต็มที่เขาพร้อมที่ให้ไข่ได้เนี่ย น้ำหนักเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทะลุไป หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่พันแปดร้อย หรือว่าสองกิโลนะฮะเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่พันสี่ร้อย กรัมเขาก็สามารถให้ไข่ได้แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตัวที่กินไม่เก่งแล้วน้ำหนักน้อยมากๆ หนึ่พันสี่ร้อย หนึ่พันสองร้อย อายุยังไม่ถึงผมไม่แนะนำให้เข้าผสมนะฮะเพราะว่า น้ำหนักเขาไม่ได้ด้วยร่างกายเขายังไม่พร้อมด้วยนะครับเพราะว่ารอให้อายุเขาถึงก่อนดีกว่านะครับตัวนี้ผมเข้ากับ โอ ดี Super Enchi Leopard วาย บี กะทำเป็น Super OD Super Enchi Calico วาย บี คิดว่าน่าจะส้มปรี๊ดๆเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ท้องเพิ่มเติมแล้วก็เป็นโปรเจกต์ โอ ดี เหมือนกันเป็นแม่งูที่กินไม่ได้เรื่องเลยนะฮะปีหนึ่งแปดเหมือนกันตัวตอนเข้าผสมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กรัมแค่นั้น นะครับ ปีนี้พยายามที่จะเข้าผสมสุดท้ายละติดตอนนี้ ท้องอยู่นะฮะตัวนี้เป็นโปรเจกต์ทำเป็น Super OD Super Gravel นะครับ ตัวนี้เป็นลูกงูที่เก็บเอาไว้เองนะครับคิดว่าน่าจะมีลุ้น Super OD Super Gravel ละแต่ว่าจำนวนไข่อาจจะได้ไม่เยอะแล้วก็ใบอาจจะเล็กหน่อยนะครับเพราะว่าแม่งูตัวเล็ก นะครับสองตัวนี้เป็นแม่งูที่กินน้อยแต่สุดท้ายแล้วก็ให้ไข่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีแม่งูมีงูตัวเมียที่กินน้อยๆไม่เป็นที่ต้องขายทิ้งนะฮะเลี้ยงเขาดีๆถึงเวลาที่เขาจะผสมพันธุ์ได้อายุเขาถึงร่างกายเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็ท้องได้ให้ไข่ได้นะครับดูอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันเป็น เป็น แม่งูมือใหม่นะฮะคือยังเล็กอยู่เลย ต่างกับพวกนั้นคือตัวนี้เป็นงูที่กินดีมากๆนะฮะเขาเป็นงูปีสองศูนย์ นะครับเอ่อเป็น Spot Nose วาย บี นะฮะปีสองศูนย์ ผมก็เห็นเขากินดีแล้วก็กล้ามเนื้อเขาดูแล้วมันโอเคน้ำหนักทะลุทะลวงก็เลยลองเข้าผสมดูปรากฏว่านี่ตั้งท้องละ นะครับตัวนี้ก็ลุ้นได้หลายหน้า สวยๆทั้งนั้นเอาเข้ากับ Hurricane Cloud นะครับ ก็ลุ้น Hurricane Spot Nose วาย บี Het Cloud หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันดูว่างูที่กินดี เรามีไว้ก็ถือว่าเราโชคดี ผสมได้เร็วได้ไข่เร็วนะฮะ งูที่กินช้ากินไม่ดี เราก็ไม่ต้องไปรังเกียจเขาเก็บเขาไว้เลี้ยงเขาไว้ดีๆ ยังไงต่อไปในอนาคตเขาให้ไข่ได้แน่นอนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นลูกงูมือใหม่ จะบอกอะไรแม่งูมือใหม่เหมือนกัน เอ่อเป็น เพศเมียปีหนึ่งเก้านะฮะ เป็นลูกที่ผมทำเก็บไว้เหมือนกัน ตัวนี้เป็น High โอ ดี Enchi Het Cloud คือเขาให้สี โอ ดี แล้วก็ลายของ Enchi ที่สวยมากๆเลย นะฮะ ปีนี้ก็เข้ากับพวก Spot Nose Combo Cloud ไป เพราะนั้น ที่อยากได้ก็จะเป็นพวก Spot Nose โอ ดี Enchi Cloud อะไรพวกนั้น เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้กี่ฟองนะครับ อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ เป็นตัวความหวังของปีนี้เลย เป็น High โอ ดี Leopard Het Cloud นะผมเอาเข้ากับ Stranger Cloud แต่ว่าอาการเขายังไม่ชัดเจน ผสมไปหลายรอบมากๆละแต่วันนี้เริ่มละสีเขาเริ่มที่จะเปล่งขึ้นมา แล้วก็ ลำตัวเขามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เดี๋ยวรอดูอีกอาทิตย์หนึ่งว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ โอเค